อากาศจะหนาว หิมะจะตก พายุจะเข้า แดดจะออก ลมจะมา ทุกชีวิตก็ยังคงดำเนินไปตามปกติ เหมือนออสตินไง อ่า ตื่นขึ้นมาก็คือกินค่ะ <laughs> ทุกชีวิตดำเนินไปตามปกติ แซ่บไหม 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 เอาไว้ให้ล้างก็ได้ เอาไว้ให้ล้าง เหลือไว้ให้ล้างหน่อย <laughs> เหลือไว้ให้ล้างหน่อย <laughs> สะอาด <laughs> ไม่ต้องล้าง <laughs> โอสตินบอกว่าไม่ต้องล้างแม่ <laughs> สะอาดแล้ว